เปิดตัวปีแรกก็แหวนเลย ใส่ให้ดูซิเออ จะใส่ข้างไหนจะใส่ข้างไหนก่อน
ใส่ข้าง
อุตส่าห์ไปแอบวัดมาครับ
อ๋อ
พี่ไปแอบวัดทำไมพี่อยู่บ้านก็ได้ขอโทษครับผมไม่เล่นไม่น่าเล่นเลย
พี่โอไม่ทันไปแอบวัด
ครับผมแอบวัดจริงไหมเนี่ยโอเคพี่โร
แอบวัดมา
โอเคครับ
ถ่ายคลิปสิถ่ายคลิปสิเออ
เราใส่ขวา
ขวาขวาก่อนเดี๋ยวจบซีรีส์ใส่ซ้ายเลย
เออ นึกว่าจบงานนี้
โอเค
เฮ้ย โชว์โชว์โชว์
ครับผม
ถ่ายรูปสิถ่ายรูปสิ He said yes.
ก็มีอวดจะอวดทำไมอ่ะ
เออเขาค่ะ
มีเปล่า ขอบคุณครับ